กระแสวิวาทะเรื่องของกอรมนนะครับที่ทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลเสนอร่างกฎหมาย นะครับพระราชบัญญัติเพื่อยุบ กองอำนวยการรักษาความมั่นคง ภายในนะครับหรือกอรมนที่เรารู้จักกันเนี่ยนะครับ เพราะเหตุผลก็คงมองว่ากอรมนไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปแล้วนะครับแล้วก็ เป็นลักษณะของ รัฐซ้อนรัฐเป็นเครื่องมือทางการเมือง เล่นงานฝ่ายตรงข้ามบ้างนะครับแล้วก็เรื่องงบประมาณที่อาจจะไม่โปร่งใส ผิดวัตถุประสงค์ไม่จำเป็นอะไรทำนองนั้นนะครับก็ก็เป็นเหตุผลที่เป็นเหตุผลที่อาจจะต้อง ต้องต้องถกเถียงกันดูนะครับว่าตั้งข้อสมมติฐานตั้งเหตุผลถูกไหมนะครับ แล้วก็มีการโยนประเด็นนี้ไปในเว็บไซต์ของสภาผู้แทนราษฎรซึ่ง ร่างกฎหมายเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเปิดให้มีการประชาพิจารณ์กันผ่านเว็บไซต์แล้วก็ปรากฏว่าก็มี ผู้คนไปให้ความเห็นไปกดแสดงจุดยืนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยการยุบกอรมนเนี่ย เป็นจำนวนนับแสนทีเดียวเฉพาะที่เป็นความเห็นเนี่ย ก็ปาเข้าไปเจ็ดเป็ดเจ็ดแปดหมื่นความเห็นแล้วนะครับพูดง่ายๆเยอะมากเป็นประวัติการณ์ ตัวเลขส่วนใหญ่ก็ดูเหมือนกับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยเห็นด้วยที่จะไปยุบ ก็จะมีประมาณสักยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าเห็นด้วยกับการยุบแล้วก็มีงดออกเสียง นะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์ว่า เรื่องนี้มันมันควรจะยุบไม่ยุบหรือมันจะจบยังไงมันจะมีทางออกไงเนี่ย ทำความเข้าใจกับ กันก่อนนะครับว่ากอรมนเนี่ย ก็มีคำถามมากมายแหละนะครับตั้งแต่มีการยุบพรบการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์สมัยรัฐบาลชวน ตั้งแต่ปี สองห้าสี่สามแหละนะครับแล้วก็ บทบาทของหน่วยงานที่ดูเรื่องความมั่นคงภายในก็ถูก กอรมนเข้ามาแทนที่นะครับแล้วกอรมนเนี่ยก็ ก็พูดง่ายๆก็ โดยโครงสร้างเนี่ยนายกนั่งเป็นผู้อำนวยการ กอรมนโดยตำแหน่งไปแล้วแล้วก็มีผบ.เหล่าทัพผบ.ทบ.เนี่ยนะครับเป็นรองผู้อำนวยการ แล้วก็มีโครงสร้างที่ขึ้นอยู่กับกองทัพบกเป็นหน่วยงานเหมือนเป็นหน่วยหนึ่งของกองทัพบกนะครับ ก็เป็นความพยายามที่จะทำงานในเชิง ลุกแต่เป็นงานที่อาจจะคนละบทบาทกับกองทัพโดยตรงนะครับ ทำงานกับพลเรือนอยู่กับพลเรือน ใช้พูดง่ายๆคือว่าใช้ซอฟต์พาวเวอร์เข้าไปทำงานกับ กับกับพื้นที่กับชุมชนมากขึ้นนะครับแต่ก็มีการร้องเรียนกันมาตลอดอยู่เหมือนกันนะครับว่ากอรมนมันถูกใช้ไป เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อที่จะ คุกคามละเมิดสิทธิประชาชนในบางครั้ง ก็มีหรือเล่นงานการเมืองฝ่ายตรงข้ามเอ่ยอะไรแบบนี้หรือเข้าไปโยงกับ การมีส่วนได้เสียของการ เลือกตั้ง ในทางการเมืองก็มีไหนในในหลายครั้งหลายคราก็มีเรื่องร้องเรียนแบบนี้จริงเท็จลองไปไป search ไปค้นหาดูว่าว่ามันมีตลอดเวลาจน จนเวลาเราพูดถึงกอรมนเนี่ยเราก็จะจะผมเข้าใจว่าผู้คนอาจจะมองว่าบางคนก็ไม่รู้จักจริงๆอ่ะแต่บางคนจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็คือเครื่องมือของฝ่ายผู้มีอำนาจอะไรทำนองนั้นนะครับ ทีนี้ พอมีประเด็นเสนอร่างกฎหมายขึ้นมาเพื่อให้ยุบกอรมนเนี่ย แล้วถามเข้าไปว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยควรยุบไม่ควรยุบเนี่ย ทันทีที่ผมได้ยินเรื่องนี้เมื่อสัก สี่ สามสี่วันที่แล้วเนี่ยผมก็ก็เอะใจนะเอ๊ะ ทำไมอยู่มันมีคำถามนี้เกิดขึ้น ในบริบทโลกที่ดูเหมือน เรากำลังจะเข้าสู่สงคราม แล้วก็อยู่จะมีความทวีความรุนแรงขึ้นบานปลายมากขึ้นหรือเปล่าแต่เรากลับทำให้งานด้านความมั่นคงมัน มันมีหน่วยงานบางหน่วยที่มีหน้าที่เรื่องนี้โดยตรงจะไปยุบทิ้งทำไมผมก็เอะใจนะครับว่าเอ๊ะมันผิดที่ผิดเวลาหรือเปล่านะครับ โลกกำลังถามหาความมั่นคงความปลอดภัยในระเบียบโลกใหม่ที่มันดูวุ่นวายยุ่งเหยิงเนี่ย แต่เรากำลังทำให้ความมั่นคงหน่วยงานด้านความมั่นคงของเรามันถูกซอยถูกยุบไปหรือเปล่าอันนี้ก็ก็เป็นประเด็นที่ผมก็ฉุกใจคิดอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะเสนอจังหวะนี้มัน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 ใช่ที่ใช่เวลาหรือเปล่ามันจะไปสวนกระแสหรือเปล่าเอาล่ะตัวเลขออกมาอาจจะยังพิสูจน์ไม่ได้ไม่ว่าฝ่ายใดก็ตามเนี่ยนะครับว่า ตัวเลขที่คนไม่เห็นด้วยการยุบกอรมนเนี่ยมันเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น ไอ โอ เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยคือจะ ไอ โอ ก็ ไอ โอ ทุกฝ่ายแล้วถ้าพูดถึงในขณะนี้การเมืองเล่น ไอ โอ กันทุกฝ่ายแล้ว นะครับอ่ามันก็มีสิทธิ์ตั้งคำถามเหมือนกันเพียงแต่ว่า ก็ทำไม่ได้ก็คุณมาเสนอในบริบทแบบนี้มันก็ฝั่ง ไอ โอ ฝั่งตรงข้ามอาจจะทำงานง่ายขึ้นก็ได้ที่จะให้คนมาเซฟกอรมนอะไรแบบนั้นนะครับ ข้อสังเกตที่สองก็คือการตั้งคำถามแบบนี้มันเป็นการคำถามปลายปิดนะ มันไม่ควรถามว่ายุบหรือไม่ยุบดีนะครับ แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าคนที่เขาไปตอบว่ายุบหรือไม่ยุบเนี่ยได้รู้จักกอรมนจริงไหมได้เข้าใจบทบาทพันธกิจหน้าที่แค่ไหนอย่างไร นะครับแล้วการใช้โซเชียลเพื่อแสดงความเห็นแบบเอาไม่เอาเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ย มันง่ายแล้วมันมันถูกจริตเพราะว่าโซเชียลนี่เป็นอะไรที่ฉับไวพรวดพราด หุนหันพลันแล่นนะครับมันโอกาสที่จะได้ถกได้เฝ้าดูได้เก็บข้อมูลได้ ใช้สติในการคิดกันจริงจังเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องกอรมนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดูมีความสลับซับซ้อนมาก นะครับเป็นองค์กรใหญ่แล้วก็พันธกิจหลายตัวมันก็ก็เข้าใจได้แม้บางตัวเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจำเป็นหรือเปล่าที่จะมีพันธกิจเนี่ย มันจึงต้องการถกเถียงไง นะครับ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเพราะอะไรเนี่ย คนไม่ค่อยสนใจว่าเพราะ คนสนใจว่า ยุบหรือไม่ยุบเท่านั้นเองในโซเชียลมันมันมันจะเป็นจริตโซเชียลจะเป็นแบบนี้ที่ทำให้ เราเสียโอกาสที่จะรับฟังความเห็นที่แตกต่างไปนะครับ ทีนี้ ก็เลยเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าการตั้งคำถามในลักษณะแบบนี้ มันผิดที่ผิดเวลาไปหน่อย นะครับถ้าเราก่อนจะถามว่าควรยุบไม่ยุบเนี่ยอาจจะอย่างน้อยๆคนที่เข้าไปประชาพิจารณ์ควรจะมีข้อมูลเพียงพอระดับหนึ่งเข้าใจว่ามันทำอะไรยังไง นะครับหน้าที่งบประมาณมันจำเป็นไหมมันอาจจะจำเป็นก็ได้ถึงที่สุดก็ต้องให้อยู่ต่อหรือจำเป็นแบบมีเงื่อนไขว่าต้องปรับภารกิจมันก็จะได้ solution อีกแบบหนึ่งหรือ ถ้าศึกษารายละเอียดฟังข้อมูลรอบด้านแล้วมันมีองค์กรซ้ำซ้อนกันแบบนี้ไปหมดนี่มันเป็นไส้ติ่ง หรือเป็น กลไกพิเศษที่จะมาใช้ประโยชน์ทางการเมืองหรือเปล่าอันนี้ ก็ต้องยุบไม่เห็นจำเป็นต้องเอาไว้ถ้าถ้าแบบเนี้ยแต่ถ้าแต่มันต้องผ่านการถกเถียงไงแล้วก็แชร์กันด้วยข้อมูลด้วยข้อเท็จจริง นะครับไม่ใช่มาถามคำถามสุดท้าย มันควรถามคำถามแรกที่ควรจะถามก่อนก็คือว่างานด้านความมั่นคงของเราเนี่ยทั้งความมั่นคง ในรูปแบบของ สงครามที่มันเป็นสงคราม เขาเรียกเป็น hybrid war นะครับเป็น สงครามหลายรูปแบบนะครับมีทั้งสงครามจิตวิทยาสงครามข้อมูลข่าวสาร นะครับสงครามที่ไม่ได้รบกันด้วยกองกำลังอย่างเดียวนะด้วยข้อมูลข่าวสารเรียกว่า ว่าว่า hybrid war นะครับหรือสงครามจิตวิทยาพวกนี้ มันก็อาจจะมีหน่วยงานแบบนี้ก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องเห็นภาพใหญ่ก่อนไงคือตอนนี้เราเราเราไม่เห็นภาพใหญ่ของ ยุทธศาสตร์งานด้านความมั่นคง นะครับมันก็เลยทำให้เร็วเกินไปที่จะบอกเอาตัวนี้ออกเอาตัวนี้เข้าเอาตัวนี้ไว้ delete ตัวนั้นออกซะมันมันง่ายไปนะครับแต่ถ้าเราเห็นภาพใหญ่เราอาจจะ มันอาจจะมีหน่วยงานที่ต้องยุบมากกว่ากอรมนก็ได้ หรือมันอาจจะต้องรักษากอรมน ไว้ก็ได้แต่ใน พันธกิจใหม่นะใส่ฟังก์ชันตัวใหม่เข้าไปก็เป็นไปได้นะครับซึ่ง ผมไม่คิดว่าการตั้งคำถามเพื่อให้ เพื่อให้ได้คำตอบที่ดีที่สุดเนี่ยมันก็ต้องเป็นคำถามที่ดีที่สุด นะครับแล้วก็สำหรับพรรคก้าวไกลผมคิดว่านี่ก็ก็เป็นบทเรียนที่ต้องคิดเหมือนกันนะเพราะว่า นายกเศรษฐาก็พูดชัดว่าเขาไม่มีความคิดแม้แต่นิดเดียวจะยุบกรมนมีแต่จะใช้งานต่อ นะครับและเป็นกฎหมายการเงินด้วยต้องใช้นายกลงนามเท่านั้นที่จะเข้าสภาได้ นะครับแล้วก็ คือถ้าคุณเสนอเพื่อให้มันดูแบบบื้อหวาเป็นประเด็นข่าวพาดหัวอย่างที่อาจารย์ปิยบุตรว่าเนี่ย ก็เข้าใจได้นะครับแต่มันไม่ได้อะไรไงแต่ว่าถ้าเราคิดว่ามันจำเป็นต้องทบทวนกรมนจริงๆเนี่ย มันอาจจะไม่ถึงขั้นยุบแต่ว่าลดหน้าที่มันลง เล็กลงจิ๋วแต่แจ๋วแล้วก็ทำงานตรงไปตรงมาปรับโครงสร้างให้พลเรือนประชาชนมีส่วนร่วมแล้วก็ตรวจสอบได้มันก็อาจจะ ได้คำตอบอีกแบบหนึ่งแล้วก็สังคมอยู่ได้กันด้วย ถ้าไปแบบนี้มันก็มีแพ้ชนะนะครับและผมก็ไม่เห็นประโยชน์กับการ การ เอาประเด็นที่มันดูซับซ้อนมาตั้งอยู่ ในใจกลางที่คนกำลัง จะตีกันหรือระแวงกันอยู่อาจจะไม่เป็นประโยชน์นะครับซึ่งผมว่าเรื่องนี้ต้องเรียนรู้กันไปทั้งทุกฝ่ายแหละ นะครับเรื่องที่คนอาจจะเห็นด้วยอยู่แล้วเนี่ยมันทำให้คนผวาหรือไม่เข้าร่วมเลยก็มีอันนี้ก็เป็นเรื่องของ จังหวะเวลาจังหวะก้าวนะครับต้องรัดกุมเหมือนกันนี่ก็เป็นบทเรียนของคนทำงานในสภาด้วยนะครับ